อ่ามื้อนี้พามาชมทุ่งพี่น้อง เนี่ยรถพ่วง รถพ่วงบ่แม่นว่าสิมีตั้งแต่ในกรุงเทพเด้อบ้านนอกเขาก็มีรถพ่วงคือกันเนี่ย พระพระนั่ง อยู่ข้างบนบรรยากาศนะครับ นี่แหล้วรถรถพ่วงเปิดประทุนอย่างดี ผู้ใดอยากนั่งสนใจ นั่งก็มาได้นะครับอยู่บ้านหนองศาลา สิพานั่งชมวิวแบบนี้ล่ะพี่น้องชมบรรยากาศ เนี่ย อันนี้เพิ่นก็พากันนั่งรถเที่ยวเล่นนะครับ เนี่ยมีพระนั่งมาพร้อมปลอดภัยแน่นอน เกิดอุบัติเหตุไม่มี ไปน้ำพอเทืองบุดอ่ะ โอ้ย บรรยากาศ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจสิอยากมาเที่ยว บรรยากาศ แบบสวนสัตว์เปิดนะครับ นี่ เห็นบ่ มีงัวพร้อมนะครับ สวนสัตว์เปิดหนองศาลาเนี่ยขี่รถท่องเที่ยวเปิดประทุนบ่ต้องไปฮอดแอฟริกาเด้อ บ้านเฮาก็มีนะครับสำหรับรถเปิดประทุนขี่สำหรับอ่าท่องเที่ยว รอบหมู่บ้าน นี่คือ การท่องเที่ยวแห่งใหม่แลนด์มาร์คของบ้านหนองศาลาพูดอ่ะ นะครับบรรยากาศ โอ้ ดีคักดีแน่พี่น้อง พูดอะรถเปิดประทุนเฮา เอาตีโค้งกว้างกว้างคุณพญวีเป็นคนขับนะครับพญวีเป็นคนขับพาเที่ยวพาล่อง คุณละโอ้ บรรยากาศดีคัก